بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขภาพดีมีค่ามากกว่าเงินล้าน ผมไม่ได้บอกว่าให้เราเลิกหา วางเป้าหมายด้านการเงินจะมีเป็นหลักล้านหลักสิบล้านหรือร้อยล้านหรือจะเป็นระดับใดก็ตามไม่ได้บอกว่าให้เรา ละทิ้งดุนยาโดยสิ้นเชิงอันนี้ไม่ใช่ คำสอนที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะบตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารุลอาคิเราะห์ วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยาจงแสวงหาในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาเพื่อโลกหน้า และอย่าลืมส่วนของเจ้าในโลกนี้ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะวางเป้าหมายทางด้านการเงินหรือด้านอะไรในโลกนี้เนี่ยสามารถวางเป้าหมายได้ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าสุขภาพดีมีค่ามากกว่าเงินล้านหมายความว่า เราไม่ควรจะมองเรื่องของเงินอย่างเดียว ที่เป็นมูลค่าหรือเป็นริสกีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาแต่การมีสุขภาพที่ดี อย่างเมืองไทยอัลฮัมดุลิลละห์ที่เราเห็นคนทั่วโลกได้ติดโควิดหรือว่ามีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ในเมืองไทยอัลฮัมดุลิลละห์ เราได้รอดพ้นจากบททดสอบดังกล่าวแต่ว่าเราก็ยังคงต้องรักษาสภาพหรือการระวังตัวอย่างต่อเนื่องประเทศอเมริกาที่มีคน จำนวนมหาศาลที่ติดแล้วก็เสียชีวิตจำนวนไม่น้อย โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของอเมริกาที่เราทราบข่าวกันว่าแม้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนอกจากเขาจะเป็นประธานาธิบดีแล้วก่อนหน้านั้นเขายังเป็น มหาเศรษฐีที่มีความร่ำรวยอย่างมากที่สหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันแต่ปรากฏว่าคือหนังสือเขาเขียนเยอะมากของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แต่เขาก็ยังติดโควิด เราที่ยังอยู่ในสภาพที่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงจำเป็นที่ต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะด้านสุขภาพอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ท่านนบีได้ถือว่ามันเป็นหนึ่งในสองสิ่งที่ผู้คน ละเลย เป็นหนึ่งในสองความโปรดปรานยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับมนุษย์เนียมะตัน มักบูนุนฟีฮิมากะซีรุมินันนัสสองความโปรดปรานยิ่งใหญ่ที่ คนส่วนมากได้ลืมอัสซิฮะตุวัลฟารอกคือการมีสุขภาพดีและการมีเวลาว่างดังนั้นสุขภาพดีมีค่ามากกว่าเงินล้านผมอยากจะให้เราหันมาเห็นคุณค่าในชีวิต ในอวัยวะต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มาชีวิตที่อัลลอฮ์ให้มาอวัยวะต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มาในสุขภาพความสมบูรณ์แข็งแรงต่างๆดูอายามเช้ายามเย็นที่เราขออัลลอฮุมะอาฟินีฟีบะดะนีอัลลอฮุมะอาฟินีฟีซัมอีอัลลอฮุมะอาฟินีฟีบัศรีลาอิลาฮะอิลลาอันตะโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้สุขภาพฉันแข็งแรง นะให้การฟังหูของฉันแข็งแรงให้ดวงตาของฉันการมองเห็นของฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สามารถจะรักษาสิ่งเหล่านี้ได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาชวนขอบคุณกันเถอะในสิ่งที่เรามีมันมีค่ามากกว่าเงินล้านและการขอบคุณนี้บางทีเผลอๆแล้วมันทำให้เรามีมุมมองที่เป็นบวกแล้วสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงลองคิดดูว่ามันคือกำลังวังชาที่เราสามารถที่จะไปหาริสกีอื่นๆที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานมาให้จะเป็นหลักล้านจะเป็น10ล้าน100ล้านมันไม่ใช่เรื่องยากและจริงๆแล้วถ้าเราคิดดีๆในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาพูดถึงเม็ดเงินเนี่ยตลอดชีวิตที่เราได้รับมาและเราได้ใช้จ่ายไปเนี่ยมันก็หลายล้านหรืออาจจะเป็น10ล้านแล้วด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับงั้นอย่าลืมขอบคุณในสุขภาพที่อัลลอฮ์ให้สติปัญญาที่สมบูรณ์การมองเห็นการได้ยินต่างๆและการขอบคุณเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มพูนให้อย่างแน่นอนฝากแชร์ต่อครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์